สวัสดีครับผู้ชายขายเหรียญนะครับคลิปนี้มีธนบัตรนะครับ <laughs> คลิปนี้ไม่ได้มาขายเหรียญนะครับมีธนบัตรมารีวิวแบ่งปันนะครับอ่าเป็นธนบัตรหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อ่าใส่ใส่ซองพลาสติกให้แบบนี้เลยนะครับก็มีประมาณสิบ สิบกว่าใบนะครับเดี๋ยวดูดูดูสภาพโดยรวมแล้วกันนะครับเป็นธนบัตรหนึ่งบาทนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเขาเรียกว่าธนบัตร โทมัสนะครับหนึ่งบาทโทมัสนะครับอันนี้เป็นเป็นธนบัตรแบบปกตินะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานไม่ใช่หมวดหายากไม่ใช่แบบเลขสวยแต่อย่างใดนะครับราคาแบ่งปันนะครับใบละแปดสิบบาทนะครับ เนี่ยใครที่บอกว่า แพงหลักหมื่นหลักแสนไม่เป็นความจริงนะครับผมขายออกนะครับ คลิปนี้แบ่งปันขายออกไม่เกินแปดสิบบาทนะครับเนี่ยมีประมาณสิบกว่าใบนะครับใครที่สนใจก็สามารถ สอบถามได้ติดต่อได้นะครับการติดต่อขอซื้อเหรียญหรือว่าธนบัตรจากช่องผมนะครับก็คือจะเน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี Saranrom แปดแปดแปดนะครับอันนี้ก็คือติดต่อ ซื้อเหรียญซื้อธนบัตรได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกรายการมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทผมจัดส่งเป็น อี เอ็ม เอส ทั้งหมดนะครับ อ่านี่นะครับก็มีมีหลายใบนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับใครที่ต้องการที่จะซื้อเก็บหรือว่าอ่าซื้อไปจำหน่ายขายต่อก็ก็ลองสอบถามมาดูนะครับ อ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าติดต่อทางไลน์นะครับธนบัตร อ่าโทมัสหนึ่งบาทสภาพไม่ผ่านการใช้งานใส่ซองให้แล้วนะครับ ราคาใบละแปดสิบบาทนะครับ นี่นะครับแปดสิบบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบ อี เอ็ม เอส ใครที่สนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ